ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพ พระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยม ก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ เมื่อวันก่อนอาตมาได้บรรยายเรื่องของ คุณของเวทนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง ซึ่งก็เกี่ยวกับเวทนาของ อ่าสมาธิที่เกิดขึ้น นะเป็นเวทนาที่อยู่ในฌานนะไม่ทราบว่าญาติโยม ฟังจบหรือเปล่านะอาตมาก็ บรรยายให้ญาติโยมฟังไม่จบเมื่อวานนี้เวลาหมดไปก่อนโยม บางทีไม่รู้ว่าจะ คงจะบางทีอาจจะไม่ได้ลาญาติโยมนะเลยเวลาไปโยมต้องขออภัยด้วย เดี๋ยววันนี้โยมมาฟังต่อนะ เดี๋ยวทวนให้โยมฟัง ตอนสุดท้ายที่อาตมาได้อ่านไป เมื่อวานเนี่ยเรื่องของ เวทนา เวทนาที่อยู่ใน จตุตถฌานนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดนะโยมเราอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมด ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้เราคิดซะว่าเราได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงตรัสไว้อย่างนี้นะเราก็คิดว่าเออเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าถึงแม้ว่า จะเป็นเรื่องละเอียดก็ขอให้เราคิดว่าเป็นการฟังเพื่อสั่งสมบารมี เอาแล้วกันนะฟังเพื่อสั่งสมบารมีเพราะว่าจะให้เราเข้าใจทุกอย่าง ทั้งหมดเลยในคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่า ปัญญาของเราบารมีของเราสั่งสมมา อา อาจจะไม่เท่ากันนะ ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ยินได้ฟังเลย เดี๋ยวโยมฟัง เวทนาในจตุตฌานอีกรอบหนึ่งนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่งภิกษุบรรลุจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ ไม่มีสุขและเพราะละและ และ ละสุขละทุกข์ และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขา เป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ในสมัยใด ภิกษุบรรลุจตุตฌานในสมัยนั้น ย่อมไม่คิดเพื่อจะทำลายตนบ้างไม่คิดเพื่อจะทำลายผู้อื่นบ้าง ไม่คิดเพื่อทำลายทั้งสองบ้างในสมัยนั้น ย่อมเสวยเวทนาอันไม่มีความเบียดเบียนเลยทีเดียวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวคุณแห่งเวทนาทั้งหลายว่ามีความไม่เบียดเบียนเป็นอย่างยิ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็น คุณของเวทนาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในจตุตฌาน นะข้อความจะแปลกกัน กับเวทนา ในตติยฌานตรงที่ว่า อุเบกขานี่แหละโยมเพราะว่าในตติยฌานท่านก็จะพูดถึงอุเบกขาอยู่เหมือนกัน ในจตุตฌานก็จะพูดถึงอุเบกขา อุเบกขาใน ในตติยฌานนั้น ไม่ใช่อุเบกขาเวทนานะเป็นอุเบกขาเพราะความวางเฉยของสติ โยมเพราะว่าในตติยฌานที่อาตมาได้บรรยายค้าง ไว้ในวันก่อนเนี่ย คือ ในตติยฌานจะมีความสุขใจ มีความสุขใจ อยู่ มีความสุขใจพร้อมด้วยสติที่วางเป็นอุเบกขา แต่ว่า ในจตุตฌานนั้นจะไม่มีความสุขใจเลย มีแต่อุเบกขา เวทนาล้วนๆโยมอุเบกขาเวทนาล้วนๆคือการวางเฉยล้วนๆ เวทนาในจตุตฌานนี้ก็เป็นเวทนาที่ไม่เบียดเบียนตนและก็ผู้อื่นจึงถือว่าเป็นคุณของเวทนาอย่างหนึ่ง เพราะเวทนาเหล่านี้ ไม่มีความคิดที่จะเบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนตนเอง หรือเบียดเบียนทั้งผู้อื่นเบียดเบียนทั้งตนเอง นะญาติโยมได้ฟังมาก็คล้ายๆกับเมื่อวานที่อาตมาได้บรรยายไป ทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จะทรงตรัสต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อะไรเล่าเป็นโทษของเวทนาทั้งหลาย คุณของเวทนาญาติโยมก็ได้ฟังมาทั้งหมดแล้วนะ เวทนาที่อยู่ในฌาน ทุกระดับเลยตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานแล้วก็ จตุตฌานอันนั้นเป็นคุณของเวทนาเพราะไม่มีความคิดเบียดเบียน อันนี้มาดูโทษของเวทนาโยมดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เวทนาไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวน เป็นธรรมดานี้เป็นโทษของเวทนาทั้งหลาย ตกลงโทษของเวทนา ก็คือความไม่เที่ยงของมันนั่นเองโยม ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ ความเป็นทุกข์ก็คือว่า ความตั้งอยู่ไม่ได้ความทนอยู่ไม่ได้ความแตกสลาย ความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอน อันนี้เรียกว่าเป็นความทุกข์ ทุกข์เพราะไม่เที่ยงนั่นแหละ ทำไมจึงไม่เที่ยงเพราะมันเป็นทุกข์ เราอาจจะมองในลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะ ตกลงว่า ความไม่เที่ยงความเกิดดับของเวทนา เป็นโทษของเวทนา นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นการถ่ายถอนเวทนา ทั้งหลายดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การกำจัด การละฉันทราคะ ในเวทนาทั้งหลายเสียได้ นี้เป็นการถ่ายถอนเวทนาทั้งหลาย อืมอันนี้ก็คล้ายๆกับ การถ่ายถอนรูปนะ การไม่ทำความยินดีในรูป ไม่อาลัยในรูปไม่มีฉันทราคะในรูปก็คล้ายๆกันโยมว่าแม้เวทนาก็ ไม่ยินดีในเวทนา ไม่อาลัยในเวทนา ไม่มีอุปาทานในเวทนา การละความยินดีการละฉันทราคะ ละอุปาทานความยึดมั่นในเวทนาเสียได้อันนี้ชื่อเรียกว่าการถ่ายถอนเวทนา การกำหนดรู้เวทนาโยมดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่ง ไม่รู้ชัดคุณของเวทนาทั้งหลายโดย โดยเป็นคุณ โทษของเวทนาทั้งหลายโดยความ เป็นโทษและการถ่ายถอนเวทนาทั้งหลายโดยความเป็นการถ่ายถอน อย่างที่กล่าวมานี้ตามความเป็นจริง พวกเหล่านั้นหรือจักรอบรู้เวทนาทั้งหลายด้วยตนเองหรือว่าจักชักชู หรือว่าจักชักจูงผู้อื่นเพื่อเป็นอย่างที่ผู้ปฏิบัติแล้วจักรอบรู้เวทนาทั้งหลายได้ ข้อนี้ไม่ใช่ฐานะ ที่จะมีได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง รู้ชัดคุณของเวทนาทั้งหลาย โดยความเป็นคุณ โทษของเวทนาทั้งหลายโดยความเป็นโทษและ และละ เอาเข้าไป และการถ่ายถอนเวทนาทั้งหลายโดยความเป็นการถ่ายถอนอย่างที่กล่าวมานี้ตามความเป็นจริง พวกเหล่านั้นแหละจักรอบรู้เวทนาทั้งหลาย ด้วยตนเองได้หรือจักชักจูงผู้อื่นเพื่อความเป็นอย่างที่ผู้ปฏิบัติแล้ว จักรอบรู้เวทนาทั้งหลายได้ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ข้อความก็คล้ายๆกันกับในการกำหนดรู้รูปที่ญาติโยมได้ฟังไปในวันก่อนนะ ตรงนี้ถ้าหากว่าตัวเองยังไม่รู้จริง ในเรื่องของเวทนาเนี่ยจะไปสอนคนอื่นให้รู้จริงตามมันก็เป็นไปไม่ได้ก็ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้เลย นอกจากว่าตัวเองจะต้องรู้จริงในเรื่องของ เวทนาต่างๆตัวเองจึงจะไปสอนคนอื่นให้รู้ตามด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้วภิกษุเหล่านั้นมีใจชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วแล มหาทุกขขันธสูตรที่สามก็จบโยม อืมถือว่าโยมฟังมาหลายวันมากพอสมควรนะ โยมเรื่องของ โทษของกามโยม ในโทษของกามนี้โยมฟังมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยท่านจะแบ่งออกเป็นอยู่ สามกลุ่มนะโยมนะคือกลุ่มของกามคุณห้าอันได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ กลุ่มที่สองคือกลุ่มของรูปขันธ์ แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือเวทนาขันธ์โยมเหล่านี้ เป็นกามทั้งนั้นเลย นะแล้วโทษเป็นอย่างไรคุณเป็นอย่างไรญาติโยมก็ คงจะติดตามรับฟังมาโดยตลอดก็คงจะพอรู้แล้วก็เข้าใจ เดี๋ยวตรงนี้อาตมาอ่านอรรถกถาให้ญาติโยมฟัง ตรงนี้เล็กน้อยนะคงไม่อ่านทั้งหมดเพราะว่าข้อความจะเยอะมากแล้วก็โดยมากก็เป็นการบรรยาย ศัพท์ เป็นเป็นการบรรยายศัพท์ที่ญาติโยมได้ฟังไปแล้วที่อาตมาประมวลมาบรรยายนะเกี่ยวกับเรื่องที่เข้าใจง่ายอยู่แล้ว อาตมาจะเอาเฉพาะตรงนี้ ที่ญาติโยมอาจจะยังไม่เข้าใจที่บอกว่าการกำจัดฉันทราคะ ในกามคุณห้าก็ดี ในรูปขันธ์ก็ดีหรือว่าในเวทนาก็ดีเนี่ย คือ การละฉันทราคะคือนิพพาน นิพพานไม่มีฉันทราคะใน กามคุณห้าในรูปแล้วก็ในเวทนา จึงอยู่ฉันทราคะในกามทั้งหลาย ย่อมถูกขจัด และถูกละได้เพราะอาศัยนิพพาน เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่ากำจัดฉันทราคะ การละฉันทราคะ คือนิพพาน อันนี้หมายเอาละโดยสมุจเฉทประหารโยม หรือว่า นิสรณะโยมการสลัดออกอย่าง ไม่มีเหลือนะนิสรณะเนี่ย หมดความยินดีอาลัยเลย หมายถึง พระนิพพานเพราะว่าการสลัดออก นั้นจะมีอยู่ ตั้งห้าระดับนะโยมนะ เรียกว่าความบริสุทธิ์เนี่ย ความบริสุทธิ์ หรือการไม่มีอุปาทานการไม่ ไม่มีความยินดี การไม่มีความอาลัย ในรูป ในกามคุณห้าก็ดีในรูปก็ดีในเวทนาก็ดี จะมีอยู่ถึง ห้าระดับนะ ซึ่งท่านจะใช้ คำว่าวิมุตติโยมวิมุตติแปลว่าความหลุดพ้นเนี่ยนะโยมความหลุดพ้นจาก อาลัยหลุดพ้นจาก ฉันทราคะ หลุดพ้นจากความยินดี หลุดพ้นจากอุปาทานเนี่ยจะมีอยู่ห้าระดับ ท่านใช้คำว่าวิมุตติโยมคือหนึ่งตะทังควิมุตติ สองวิคัมพนวิมุตติ สามสมุจเฉทวิมุตติ สี่ปฏิปัสสัทธิวิมุตติ แล้วก็ห้านิสรณวิมุตติ วิมุตติแปลว่าความหลุดพ้นโยม ตะทังควิมุตติก็ เป็น ความหลุดพ้นการสลัดออกจากกามเหล่านี้เป็นขณะขณะไปหมายถึงวิปัสสนาในเบื้องต้น อันเป็นโลกิยะนะโยมนะ แล้วก็วิคัมภนวิมุตติเนี่ยหลุดพ้นด้วยการข่มไว้หมายถึงฌานทั้งหลายโยม ฌานทั้งหลายนั้นจะข่ม ไว้ซึ่งความยินดีความอาลัย อุปาทานในกามทั้งหลายเนี่ย ในกามก็ดีในรูปก็ดีในเวทนาก็ดีเนี่ย เรียกว่าวิคัมภนวิมุตติคือหลุดพ้นเพราะการข่มไว้ ต่อมาสามก็สมุจเฉทวิมุตติโยมสมุจเฉทวิมุตติหมายถึงการประหารโดยเด็ดขาด ประหารโดยเด็ดขาด ขณะเดียว หมายถึงมรรคจิตนะ มรรคจิตจะประหาร ความยินดีความพอใจความอาลัยฉันทราคะใน ในกามคุณห้าในรูปขันธ์และก็ใน เอ่อเวทนาขันธ์หรือว่าในขันธ์ห้าทั้งปวงนั่นแหละโยม เรียกว่าสมุจเฉทวิมุตติ ต่อมาสี่ก็ปฏิปัสสัทธิวิมุตติหมายถึงผลจิต ผลจิตก็คือ จิตของพระอริยบุคคล แล้วก็ สุดท้ายโยมคือนิสรณวิมุตตินิโยม นิสรนิสรณวิมุตติ หมายถึงพระนิพพานเลยโยมคือหลุดพ้นอย่าง สิ้นเชิงหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิงคือพระนิพพาน ดังนั้นที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ในพระบาลีที่ญาติโยมได้ฟังมาว่า ความกำหนดรู้รูปก็ดีกามคุณห้าก็ดีหรือเวทนา ก็ดีเนี่ย ก็คือว่าการละฉันทราคะ ในอารมณ์เหล่านั้นในกามเหล่านั้น นะ ทีนี้ท่านบอกว่า เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าการกำจัดฉันทราคะและ การกำจัดฉันทราคะการละฉันทราคะคือพระนิพพาน บทว่าสามังวากาเมปริชานิสันติความว่าพวกนั้นนะหรือ จักรอบรู้ กามทั้งหลายด้วยตนเอง ด้วยปริญญาสามอ๋ออันนี้ท่านพูดถึงพวกเดรัจฉีนะ พวกเดรัจฉีเนี่ยจะไม่รู้ข้อปฏิบัติ คือการเจริญวิปัสสนา ในอารมณ์เหล่านั้นด้วยปริญญาสามคือญาตปริญญา ตีรณปริญญาและก็ปหานปริญญาอันได้แก่การเจริญวิปัสสนานั่นเองโยม การเจริญวิปัสสนาเพื่อให้บรรลุเข้าถึงพระนิพพาน เมื่อมีพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วพระนิพพานก็จะกำจัดฉันทราคะในกามคุณห้าในรูปขันธ์แล้วก็ในเวทนาขันธ์ ตรงนี้เป็นเรื่องละเอียดนะอาตมาจะไม่ขอแสดง รายละเอียดโยมเพียงแค่อ่านให้โยมฟัง อพอเป็นตัวอย่างว่าท่านขยายความว่าการกำจัดฉันทราคะ กำจัดด้วยลักษณะอย่างไร เพราะว่า ตรงนี้อาตมายังไม่มีจุดประสงค์ที่จะบรรยายเรื่องของวิปัสสนาโดยละเอียดนะโยม เพียงแค่ คือเจนาต้องการให้ญาติโยมได้ฟังเรื่อง โทษของกาม โทษของกาม ซึ่ง อยู่ใน ช่วงที่อาตมาบรรยายอาทีนวกถาอยู่คือว่า อาทีนวกถาเนี่ยว่าด้วยโทษของกามว่ากามมีโทษอย่างไรนะอาตมามีเจตนาตรงนี้ นะสำหรับเรื่องโทษของกามที่อาตมาได้นำมาบรรยายให้ญาติโยมฟังเป็นสูตรแรก ในอาทีนวกถาเนี่ยมหาทุกขขันธสูตรโยม ในมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสเนี่ยญาติโยมก็คงจะติดตามรับฟังมา ตั้งแต่ ตอนเริ่มต้นสูตรนะคงจะพอ จำเค้าโครงเนื้อเรื่องในพระสูตรสูตรนี้ได้ว่า โทษของกามนั้นมีมากมายอย่างไรนะ คุณมีนิดเดียวใช่ไหมโยม คุณของคุณของกามมีนิดเดียวนะ คุณของกามมีอะไรบ้างที่ที่โยมฟังมาในตอนต้นนะ นะคุณของกามเนี่ย ก็คือความน่าใคร่ น่าปรารถนาน่าพอใจน่ารัก นะของรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย แล้วก็สัมผัส ที่อ่อนนุ่มที่จะพึงรู้แจ้งด้วยกายนี่อันนี้เป็นคุณของกามที่ญาติโยมได้ฟังมา ในตอนวันแรกๆนะ ทีนี้ ต่อมาโทษของกามที่โยมได้ฟังมาเนี่ย ในข้อที่หนึ่ง อาตมาทวนให้โยมนะ โทษของกามคือเมื่อบุคคลมีความยินดี ติดอกติดใจ ในกามคุณห้าเหล่านั้นแล้ว ก็จะ ต้องทำงานโยม การทำงานทุกสาขาอาชีพนะจะเป็นงานหนักงานเบาอะไรก็แล้วแต่โยม การงานนั้นก็จะต้องรับผิดชอบโดยเฉพาะ การงานการประกอบอาชีพที่จะต้อง ตากแดดตากลมตากฝนตรากตรำต่อความหิวโหย ยุงแดดยุงลมแดดอะไรต่างๆเนี่ย ตัวเองก็ต้องได้รับความทุกข์ เพราะการทำงานหาเงินเพื่อที่จะเอามาซื้อกาม เพื่อที่จะได้กามมาบริโภคโดยมีกามเป็นเหตุมีกามเป็นต้นเขา ทำให้บุคคลผู้ยินดีติดอกติดใจในกามนั้นก็จะต้องขวนขวายรับผิดชอบในการทำงาน ซึ่งการทำงานก็ถือว่าเป็นการบริหาร ที่มีความทุกข์แอบแฝงอยู่ในการทำงานนั้น เขาจะต้องทุกข์เพราะการทำงานทำไมเขาจึงต้องทุกข์เพราะ เขามีความยินดีติดอกติดใจในกามเนี่ยอันนี้ก็เป็นโทษ ของกาม เป็นเป็นความทุกข์ที่ได้ได้รับ เป็น คือได้รับความทุกข์ เพราะกามเป็นเหตุในข้อที่หนึ่งที่ญาติโยมได้ฟังไปในตอนต้นๆนู้นนะ ส่วนทุกข์ข้อที่สอง ก็คือว่า เมื่อ ลำบากตรากตรำในการทำงานแล้วเนี่ยไม่ได้ค่าจ้างโยม ไม่ได้ค่าจ้างไม่ได้เงินที่จะมาซื้อกามตัวเองก็ต้องทุกข์ นะรำพันตีอกคร่ำครวญ เสียอกเสียใจว่าเราทำงาน ตั้งนานเหนื่อยยากขนาดนี้ยังไม่ได้ค่าจ้างอันนี้ก็เป็น โทษ ที่เกิดขึ้นเพราะ ความยินดีในกามนะข้อที่สองนะ ข้อที่สามนี้ท่านบอกว่า เมื่อทำงานแล้วได้เงินมาแล้วได้กามมาแล้ว ก็จะต้องมาภาวะพะวงละแวดระวัง ในการดูแลรักษากามเหล่านี้ ให้อยู่กับตัวเอง นะห่วงพะวงว่าพระราชาจะ ริบเอาไปหรือเปล่าโจรจะปล้นหรือเปล่าไฟจะไหม้หรือเปล่าน้ำท่วมหรือเปล่าทายาทอัปรีลูกชั่วจะผลาญหรือเปล่าเนี่ย ก็มา อ่าเป็นทุกข์เป็นห่วงเรื่องของการรักษากามที่ หามาได้แล้วอันนี้ก็เป็นโทษ อย่างหนึ่งของกามนะบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นนะนะ แต่พระองค์ทรงมองเห็นอย่างละเอียดเลยว่าแม้ความห่วงความพะวงในการรักษานี้ก็เป็นโทษของกามเหมือนกัน ต่อมา ข้อต่อมานะโยมข้อที่ สี่นี้ก็ การทะเลาะกันของกษัตริย์ พราหมณ์แพทย์สูตรบิดามารดา หรือว่าเพื่อนกับเพื่อน พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวนี่ก็ทะเลาะกันเพราะกาม นะตบตีกันทะเลาะทะเลาะกันเพราะกามอันนี้ก็เป็นโทษ ของกาม อีกข้อหนึ่งเหมือนกัน ต่อมาโทษของกามอีกข้อหนึ่งก็คือว่า สงครามโยมนะการเข้าสู่สงครามประหัตประหาร ทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามเพื่อที่จะ แย่งกามกัน เพื่อแย่งกามกัน กามก็คือลาภยศสรรเสริญสุขนั่นแหละบริวารเนี่ยอย่างทุกวันนี้หรือว่า อดีตที่เคยเป็นมาปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่หรืออนาคตที่จะเป็น เกี่ยวกับสงครามเนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะการแย่งกามกัน แล้วก็ต่อมาก็ต้อง ถูก ทำลายตัดศีรษะ ที่กำแพงที่ญาติโยมฟังมานะ คือเมื่อนักรบ เข้าไปสู่สนามรบแล้วก็ ย่อมถูกทรมานจากฝ่ายตรงข้ามมี หอกบ้าง ปืนบ้างระเบิดบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะถูกตัดศีรษะบ้าง ที่เขาต้องไปเป็นนักรบก็เพราะ กามเป็นเหตุกามเป็นต้นเขาแล้วก็ข้อสุดท้าย ท่านก็บอกว่า ข้อที่เจ็ดโยมไม่ใช่ข้อสุดท้ายนะข้อที่เจ็ด ต้องถูกลงโทษ จากพระราชาเพราะการทำผิดกฎหมายบ้านเมืองโดยอาศัยกามบางคนทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเพราะอาศัยกาม ก็ถูกพระราชาลงโทษด้วยกรรมกรที่ญาติโยมได้ฟังมานะ มี การปากลาหูเป็นต้นขอดสัง หรือว่า เคี่ยวหม้อเคี่ยวข้าวต้มเป็นต้นเนี่ย โยมได้ฟังมาแล้วแล้วก็ข้อสุดท้าย คือต้องทำ ทุจริตทางกายวาจาใจ โดยอาศัยกามโยม เมื่อทำทุจริต ด้วยกายวาจาใจเพราะปรารภกามอาศัยกามตัวเองก็ต้องตายไปเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรก อันนี้ก็เป็นโทษของกาม มีอยู่แปดข้อนะที่โยมได้ฟังมาตั้งแต่วันแรกๆโยมอาตมาก็สรุปให้โยมฟังในวันนี้ ในสูตรนี้โยมว่าด้วย โทษของกามมีมากมายโยมแต่คุณของกามมีเล็กน้อยนะ และโยมฟังแล้วก็พิจารณากันแล้วกันว่า มีโทษดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง ไว้หรือไม่อย่างไรนะเอาละวันนี้เวลาก็หมดลงพอดีนะโยม ก็คงจะจบสูตรนี้ไว้ได้เพียงเท่านี้เดี๋ยวโยมติดตามรับฟังสูตรอื่นสูตรใหม่ในวันต่อไปนะ วันนี้อาตมาภาพพระ ปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร